ครับก็สวัสดีนะฮะ อ่า ก็มีคำถามเข้ามานะครับ เป็นคำถามที่อยากฟังในวันธรรมดานะครับ <laughs> อ่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับตลาดนะครับ ตลาดช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตให้ฟังด้วยเลยแล้วกันนะครับ คำถามเขาบอกว่า อ่า ตอนนี้ผมเจอปัญหาหนึ่งฮะ ตอนที่ผมอ่ะกำลัง เอ่อ จะเข้าเทรดในตลาดช่วงเนี้ย ผมว่างช่วงนี้ แต่ว่าตลาดช่วงนี้มันน่ากลัวเหลือเกินนะครับ จริงๆผมส่งข้อความไปแจ้งเตือนวันนี้เมื่อเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับ ว่าตลาดวันช่วงนี้มันมีปัญหาก็คือมันมีความล่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วผมจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงครับเนี่ยจริงๆผมจะพูดด้วยสองมุมนะครับ มุมที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้เราออกไปเลย ถอยก่อน ถอยก่อนตั้งหลักก่อน เพราะว่ามาสู้ก็จะซุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับ สอง สู้นะครับ สู้แต่สู้ในอัตราความเสี่ยงที่ต่ำมากๆนะครับ เช่นมีร้อยเนี่ยเราไปออกสิบ ออก เก้าสิบ ไม่ได้แล้ว ต้อง money management ตัวเองด้วยนะครับ นั้นเราเทรดได้แต่เราต้องลดจำนวนเงินในสัดส่วนที่ต่ำมากๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของอัตราความเสี่ยงซึ่งเป็นข้อสำคัญที่เราต้องใช้ในการเทรดนะ เราจะใช้เทคนิคเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบอุ๊ยมันต้องได้แน่ๆ ไม่ได้แล้วนะครับนะอย่างที่ผมบอกว่าตลาดเนี่ยมันไม่สามารถใช้เทคนิคได้ทุกตลาดอยู่แล้ว นั้นเราต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองเมื่อเจอสภาวะมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง mindset แล้วก็มุมมองตลาดในอีกทิศทางหนึ่งด้วยนะนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าผมเจอตลาดยากๆอย่างเงี้ยผมเติมเงินเตรียมเทรดละเปิดมาอยากจะเทรดใจจะขาดละผมจะทำยังไงนะครับผมจะออกไม้ละหนึ่งนะครับหรือจะไม่ไม่เทรดนะครับถ้าเป็นผมนะครับผมถอยนะต่อให้ผมเทรดในประสบการณ์นี้มาสี่ปีห้าปีสิบปีผมก็ยังจะถอยอยู่ดีผมจะเลือกสู้เฉพาะตลาดที่ผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสชนะได้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านั้นเนี่ยแล้วก็ผมอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆก็อาจจะแหย่เข้าไปแต่ว่าต้องในสัดส่วนที่มันอ่าเล็กน้อยนะครับไม่ได้แบบเยอะเหมือนแบบเอ้ยปกติผมจะเทรด all in สามไม้ผมก็ปิดออเดอร์ได้แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับผมนะครับแต่ไม่เหมาะกับหลายๆคนและผมก็ไม่แนะนำให้หลายๆคนทำตามอ้าวทำไมทำอย่างบอกอย่างนะครับคือตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับตอนที่ผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงจะรอดกับมันได้ในช่วงแรกอะคำตอบผมคือไม่ใช่การ all in ไม่ใช่การเทรดแบบนี้คำตอบคือรู้จักตลาดรู้จักรู้จักอะไรที่สู้ได้อะไรที่สู้ไม่ได้รู้จักระงับใจตัวเอง รู้จักการออกออเดอร์ที่ตามแผนที่เราวางไว้ให้เป๊ะๆนั่นหมายความว่าถ้าเราจะเทรดนะครับตามแผนนะครับ หรือว่าเราจะลุกออกเนี่ยนะครับสองอย่างเนี้ย เราก็ต้องมาพิจารณา ให้รอบคอบอีกสักรอบหนึ่งนะครับอย่า อย่าใช้อะไรที่แบบเอ้ยอารมณ์ชั่ววูบอ่ะลองดูไม่เป็นไรเนี่ยสิบดอลลาร์เทรดไปเลย หนึ่งดอลลาร์เทรดไปเลย นะครับ นั่นหมายความว่า เรามาเจอสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่แน่นอนแต่เราก็เลือกที่จะทำ ซึ่งมันหมายถึงความเสี่ยงที่สูงนั่นเอง นะงั้นผมจะบอกเลยว่า เรา เน้นความเสี่ยงเป็นหลักก่อน อย่าเพิ่งเน้นผลกำไรอย่าเพิ่งเน้นอนาคตที่แบบโอ๊ยต้องดีแน่เลย ถ้าเราจัดการความเสี่ยงเป็นกำไรมันตามมาเองอะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนรู้อยู่แล้ว นั้นเราจัดการความเสี่ยงให้เป็นก่อนนะครับนั่นก็คือความเสี่ยงหนึ่งก็คือตลาดมันยาก นะครับนะงั้นช่วงนี้นะครับถ้ามันจำเป็นต้องเทรดจริงๆแบบผมอุบัติเหตุต้องใช้เงินจริงๆผมต้องเทรดให้ได้ผมมีก้อนเนี้ยเพื่อที่จะลองเข้าไปเทรดแล้วก็ต้องเก็บสะสม หรือผมจะเทรดเพื่อความสนุกนะครับก็แล้วแต่ถ้าจะเทรดจริงๆนะครับ นะ ตั้งเป้าหมายก่อนโหลดกำไรที่ควรจะได้ที่เราตั้งไว้อาจจะวันละห้าสิบเหรียญเนี่ยโหลดลงมาครับโหลดลงมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยี่สิบห้าก่อนเลยนะครับ สองนะครับออเดอร์ที่เคยออกใหญ่ๆจากมีร้อยออกสิบ ยี่สิบให้ลดเหลือแค่ สามหรือห้าหรือหนึ่งนะครับ นะอันนี้คือข้อแนะนำนะครับ แต่นี้ ผมอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า เดี๋ยวจะมีคลิปการบริหารเงินให้ดูนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเปิดเผยในวันที่สิบหกนะวันหวยออกพอดีนะครับนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ คอร์สออนไลน์ที่สอนที่สิบห้านี้ก็จะได้ฟังก่อนนะครับก็จะสอนในคอร์สว่าลักษณะยังไงแล้วก็แบบลึกซึ้งนะครับนะ ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในการเทรดที่มันยากเนี่ยที่ผมบอกว่ามันยากนักยากหนาเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ อ่ะงั้น ไหนๆก็ทำคลิปแล้วเราก็ต้องเทรดให้กันดูสักหน่อยนะครับ ทีเนี้ยผมจะ ให้ดูตัวอย่างนะครับนะอันนี้ให้ดูตัวอย่างนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามไม่ได้เทรดตามนะ ให้ดูตัวอย่างว่า อ่ะผมจะใช้ Upgrade Area เนี่ยในกราฟแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็บริหารเงินไปด้วย แต่ว่าหลักการบริหารเงินอาจจะยังไม่ได้พูดนะวันนี้นะฮะให้ดูเป็นเป็นเบื้องต้นก่อนแต่ผมว่าหลายๆคนได้ใช้นะผมเห็นหลายๆคนที่ผมเคยเคยคุยด้วยเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน นะครับนะ แต่เนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมเคยใช้มาเมื่อนานมาแล้วแต่ว่าวันนี้ผมมานั่งแก้ไขมันนิดหน่อยอ๋อมันปรับมาใช้มันโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่าแบบ เทคนิค Upgrade Area ลุยตลาดช่วงนี้บ้างนะครับบอกก่อนเลยนะครับรอดยากมากนะครับรอดยากมากเหมือนฆ่าตัวตายนะฮะอารมณ์แบบนั้นเลย นะ นั้นเราก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะไม่ควรที่จะ กระหิวกระหายเทรดอย่างเดียวนะครับ นะสภาวะตลาดเป็นสิ่งแรกที่เราต้องประเมิน ว่ารอดได้หรือไม่ได้รอดหรือไม่รอดนะ อ่ะ แบรี่ได้เจ็ดสิบหกด้วยนะครับเหมือนเขาบังคับให้เราไปที่ดิจิตอล ดิจิตอลเนี่ยมันก็ดีกว่า เพราะได้กำไรสูงกว่า แต่เสียเหมือนกันครับคือถ้ามันเสมอเราเสียตังค์หมายความว่าโอกาสกราฟเรียบๆเงี้ยโอกาสเสมอมันมี เขาเลยให้เรามาเทรดดิจิตอลเพราะถ้าเราเสมอเราเสียตังค์หมายความว่าเขาก็ได้เปรียบเราอีกแหละ นะครับไม่เป็นไรนะยอมให้เขาเอาเปรียบเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะ อันนี้มันซ้ำนี่ ตอนนี้ขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวจะเป้าหมายของผมอยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์แล้วกันนะครับนะ อันนี้จะบริหารเงินแบบ อยากให้มันเสียก่อนเลยนะครับอ่าเอาขึ้นล้านอ่ะ ทันไหมอ่าไม่ทันไม่เป็นไร อ่ะกดไว้ตั้งแต่นี้แล้วกันนะครับอันนี้ไม่รู้ได้หรือเสียนะครับอันนี้ผมให้ดูเลยว่า ผมมั่วๆเลยออเดอร์ต่อไปผมกดลงนะครับ พูดไว้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้กดขึ้นแล้วก็กดลงนะครับแล้วเรามาดูว่าถ้าเรา กดมั่วๆเราบริหารเงินเรายังเป็นยังไงแล้วเราก็มาดูว่าถ้าเราใช้เทคนิคกับบริหารเงินอะไรที่มันจะ smooth กว่ากันอะไรเดียวกันนะครับอันนี้คือมั่วก่อน มั่วก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามั่วได้มั่วเสียนะครับ <coughs> ซึ่งก็ต้องบอกงี้ว่า ตลาดนี้ไม่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ความรู้อย่างเดียวไม่พอจริงๆนะครับนะยังมีหลายคนทักมาถามผมเฮ้ยผม เรียนเสร็จปุ๊บผมทำได้กำไรเลยไหมครับผมบอกว่าไม่ได้หรอกนะครับไม่มีทาง นะครับที่เราจะเรียนภายในวันเดียวเรียนแป๊บนึงเอาแค่ความรู้อย่างเดียวเราไปลุยตลาดเลยได้ตังค์แน่ๆผมผมไม่ไม่ไม่ขายฝันนะผมดับฝันเลยนะ ไม่มีทาง แต่ถ้าเรียนไปนำไปปรับใช้นำไปประยุกต์นำไป ปรับให้กับตัวเองฝึกบ่อยๆ นะพยายามพัฒนาตัวเองบ่อยๆพยายามทำตัวเองให้เป็นเลเวลหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่งคืออะไรหนึ่งคืออาจจะแบบว่ามีแค่ความรู้ทำยังไม่เป็นนะครับสองอาจจะรู้ ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแต่ถ้าเลเวลสามเนี่ยคือแบบอ่ะรู้เป็นทำเป็น นะครับฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ตัวเองนะครับว่าเราอยู่เลเวลไหนนะครับอยู่ในส่วนตรงไหน นะเราถึงจะเข้าใจว่า เราเนี่ยเวลาเราเทรดเนี่ย เราต้องขาดอะไรเติมอะไรเข้าไป แต่ถ้าเราเทรดอย่างเดียวเทรดไปวันๆเทรดโดยไม่สนใจอะไรก็เทคนิคกดขึ้นก็กดขึ้นกดลงก็กดลงไม่ได้อะไรครับอย่างนี้ไม่ได้เลยเลยนะครับ นะ อ่ะอันนี้ผมบอกว่าผมกดลงเนาะนะครับ อันนี้คือมั่วสองออเดอร์ให้ดูนะครับ มันจะเหนื่อยครับ ข้อการมั่วเนี่ยมันจะเหนื่อยตรงที่ว่า เราไปวิเคราะห์กราฟไม่ได้เรามั่วเอาเราบริหารเงินอย่างเดียว บริหารเงินเก่งถือว่าเป็นเรื่องดีครับแต่ถ้าบริหารเงินเก่งด้วยคาดการณ์สภาวะตลาดได้ด้วยก็จะดีกว่า นะครับนะอันนี้คือข้อได้เปรียบนะดูว่าการมั่วนั่งเครียดไหมฮะเราไม่รู้เลยว่ากราฟจะไปยังไงจะวิ่งยังไงต่อ ไม่ไม่เหมือนกับมีเทคนิคนะครับเทคนิคก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกก็แค่คาดการณ์แนวโน้มเท่านั้นเองนะครับว่ามันไปทิศทางไหน อ่ะโอเค อันนี้ในกรณีที่เราเทรดเสียนะครับหลักการของผมเนี่ยผมก็จะมีโอกาสแก้ตัวอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยนี่ผมจะออกอ่าสิบดอลลาร์เหมือนเดิมนะออกสิบเหมือนเดิม นะ แต่ว่าก็จะใช้ในเรื่องของ Upgrade Area ดูว่ามันจะเข้าเงื่อนไขเราไหมนะครับ ถ้าเข้าตรงเงื่อนไขเนี่ยมันก็พอที่จะไปได้พอเทรดได้แต่ถ้ามันไม่เข้าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ผมไม่ได้ออกออเดอร์ไม่ได้กดอะไรอยู่แล้วนะครับ อ่ะเราก็รอนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะจะมี จี ยู นะครับมี จี ยู มี อี เจ นะครับแล้วก็ มีตัวหลักๆก็จะเป็น เอ เจ มาสักคู่หนึ่งนะครับโอ้แต่ เอ เจ เรียบ อย่างเงี้ยเราไม่ยุ่งครับถ้าเจอประเภทตลาดอย่างเงี้ยเราจะจะถอยออกก่อนเลยเราไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าความเสี่ยงของมันเนี่ย มันมันมีโอกาสเสมอแล้วในรูปแบบของดิจิตอลเนี่ยโอกาสเสมอมันก็สูงกว่าชัดเจนอยู่แล้วเราก็ไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับ นะ อ่ะอันนี้แย่ๆไปสักหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นศูนย์สองนะครับศูนย์สองอยู่ประมาณแปดสิบนะครับ จุดจบที่คาดการมันมีระยะพอสมควรนะผมเลยออกออเดอร์นี้ได้ นะครับแต่ถามว่าดีที่สุดไหมอันนี้ยังยังตอบไม่ได้ว่าดีที่สุดไหมนะครับนะแค่คาดการณ์ว่ามันมีจุดจบไกลนะครับดีที่สุดคือต้องสูงกว่านี้อยู่ในโซนประมาณนี้ แล้วผมกด sell นะครับอันนั้นถึงจะเรียกว่าดีที่สุดนะ Upgrade Area จะชอบรหัสศูนย์สามนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในตลาดช่วงนี้นะครับเราต้องเน้นไปที่กรอบ sideway นะครับเน้นการสวิงของราคาพอสมควรนะครับเราก็เลยจะเน้นเป็นรหัสศูนย์สองนะครับ อ่ะโอเคได้มาแล้วนะครับได้มา เก้าจุดแปด กลับมาแล้วนะครับ เราหากราฟ นี่ผมจะเทรดอีกอ่าคู่หนึ่งนะครับ อ่าก็จะเป็น อ่าเมื่อกี้ เก้าอ่ะกดเป็นสิบเก้าโอ้ยเยอะไปเยอะไป ทันไหม ทันอยู่แหละนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นรหัสศูนย์สามละนะครับ รหัสศูนย์สามละ แต่ว่า ศูนย์สาม ตัวนี้อาจจะไม่ได้เข้าโซนที่ดีมากนะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะขึ้นไปได้สักพักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีแนวโน้มทิ้งท้ายลงช่วงท้ายนะครับ เนี่ย ถ้าอยากผ่านจุดนี้ได้ผมโอเค อ่า โอเคละ อันนี้คือสบายใจละนะครับ สบายใจในแนวโน้มขาที่มันจะเหวี่ยงลงมาช่วงท้ายได้แล้ว อันนี้ก็ลึกเกินไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็ลึกเกินไม่ไหวเหมือนกันนะ บอกให้ลงมาประมาณเนี้ยเท่ๆประมาณนี้ก็พอเนี่ย คือที่ต้องการคือประมาณเมาส์นะ ไม่ได้ลงลึกขนาดนี้นะนะครับ ผ่านจุดนี้ได้ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมจะสอนเพิ่มเติมใน Upgrade Area ให้นะครับ ว่าทำไมต้องดูว่าผ่านจุดนี้ได้แล้วมันจะไหลลงมาต่อนะครับ ในเรื่องของ เอ็กซ์ วาย เพิ่มให้อยู่แล้วกำลังเรียบเรียงอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้คือเป็น Upgrade Area นะครับ ซึ่งเราก็จะ อ่า กดตามการวิเคราะห์ตลาดปกติ ถึงแม้ตลาดมันจะแย่ยังไงก็ยังใช้สัดส่วนของ Upgrade Area อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการบริหารเงินนะครับ เรื่องการบริหารเงินเนี่ยคือ อ่า เราจะเห็นได้ว่าไอ้การมั่วๆเงี้ย เราไม่รู้เลยว่ากราฟมันจะขึ้นไปยังไง มันจะลงต่อหรือเปล่า มันจะยังไงเราไม่ทราบ เหมือนคนไม่มีความรู้เรื่องการวิเคราะห์กราฟเลย แต่ถ้าเป็นแบบ Upgrade Area เนี่ย ผมจะบอกเลยว่ามันจะขึ้นช่วงนี้ มันจะลงช่วงนี้ มันจะลงมาก่อน มันจะลงมาประมาณไหน อันเนี้ย เทคนิคมันจะตอบ มันจะตอบได้เลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันได้หรือไม่ได้ นะครับ นะ อันนี้เป็น เรื่องของ วิธีการนะครับ แล้วก็ ตลาดนี้เราควรจะใช้ความคิดยังไงนะครับ จะ จะลุย จะอยู่กับมันยังไง ผมก็อธิบายไปข้างต้นแล้วว่าเลือกสองอย่าง จะ ออกหรือจะเทรด แต่ถ้าเทรดก็ต้องปรับตัวนะครับ นะ อ่ะ คลิปนี้ผมน่าจะพูดได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า อ่า อาจจะมี เสียงดังรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า มีช่างเข้ามาทำแอร์นะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ นะ เดี๋ยวเอาไว้ อ่า วันเสาร์นะครับ อธิบาย เจ โอ ที ซี อีกรอบหนึ่งน่าจะดีกว่านี้นะครับ งั้นก็ฝากช่วงนี้ว่าตลาดช่วงนี้ เบาได้เบานะครับ งดได้งด รออาทิตย์หน้านะครับ ช่วงอาทิตย์นี้ก็พักผ่อนไปก่อนนะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ